สวัสดีค่ะข้าวต้มก็ อี พี ที่สองพี่น้อง มาเบิง หลังจากที่เฮาใส่ข้าวไปแล้วเนาะ ประมาณสิบนาทีข้าวที่เฮาหุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้ที่แล้วเฮาก็สิ เอ่อใส่ไข่กับใส่ตับ ข้าวนี่ การที่เฮ็ดข้าวต้มเนาะเฮาก็กะเบิ่งว่าคนกินนำพร้อมเนาะพี่น้องว่าเขาเขาเจ้ากินระดับใดเนาะ อยากให้มันเละกว่านี้เฮาก็ตุ๋นตุ๋นต่อไปอีก <coughs> ขออภัยพี่น้อง เฮาก็ต้มตุ๋นต่อไปอีก แต่ว่าคัน คันผู้ใดที่ว่า พอเคี้ยวได้แน่ ก็เอาใส่ลงไปบ่ถึงสิบนาทีก็สามารถที่ปิดไฟปิดหยังได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดให้คนป่วยคนป่วยแบบว่า เพิ่นก็ แข้วเพิ่นบ่แข็งแรงเนาะพูดเว้าง่ายๆดอก ฟันเพิ่นบ่ดีขากรรไกรเพิ่นไอ้ เดี๋ยวสินี่อ่อนอ่อนไฟจักหน่อย เดี๋ยวไอ้ ข้าวมันสิติดหม้อ <coughs> คันน้ำน้อยข้าวสิติดหม้อเด้อพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย แล้วแม่นุก็สิ ใส่ตับพี่น้องตับที่ ที่เฮาบดบดแล้ว ใส่ลงไปเลย ตีๆเนี่ยจักหน่อยเด้อบ่ซั้นมันสิเป็นก้อนพี่น้อง แม้นเฮาสิบดแล้วก็ตามตับนี่มันได้ คันมันได้จับก้อนมันก็สิแข็ง นี่เห็นบ่ นี่เฮาว่าอันนั้นก็ จับเป็นก้อนคือเก่าแต่ว่าก็เวลากินเฮาก็ เฮาก็ใช้ช้อนแตะๆออกอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันหั้น คันบ่บี้ๆแล้วมันบ่ทั่วพี่น้องมันสิไปจับก้อนอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง เวลากินก็สิ หม้องน้อยหม้องหลายเนาะหม้องน้อยก็ หม้องหลายก็สิเป็นก้อนจั่งซี้นะ แล้วก็ อันต่อไปก็คือไข่พี่น้อง ไข่ที่เราตีผสมน้ำไว้เนาะ ลงไปเลย มีมือเดียวคัน บ่อยากอันนี้ก็ฟ้าวคนพี่น้องย้านไข่มันจับโต มันจับก้อนแล้วมันสิแข็ง เร่งไฟจักหน่อยให้มัน น่ากินบ่พี่น้อง เหลืองฟักทองส้มแครอท อาหารอยู่นี่ครบห้าหมู่เด้อพี่น้อง ตามโภชนาการเลย คนป่วยคนแก่ เด็กเล็กกินได้จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง